ผ้าสี พวงมาลัย ยังมีอยู่นะครับให้
ครับสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆขณะนี้ไทยก็ได้เดินทางมาถึงวัดทะเลสาบแล้วนะครับ
ช่อฟ้าบรรยากาศทั้งสี่ ก็ยังพอมี
วันนี้มีนิมิตหมายที่ดีนะครับวัดทะเลสาบเราได้มี กิจกรรมยกช่อฟ้าทั้งหมด4ช่อเลยทีเดียวครับ หน้าวิหารหรือโบสถ์หลังใหม่นะครับผมพี่ๆเพื่อนๆ เตรียมการยก
ได้มาต่อบุญกันนะครับ
ช่อฟ้านะครับ อนุโมทนาร่วมกันนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน แวะไปผ่านมา ทางกาญจนบุรีนี้ หรือราชบุรีนี้ ครับก็ แวะเข้ามาทำบุญ หรือว่า ขอพรนมัสการได้นะครับ วัดทะเลสาบเราครับ ทุกอย่างก็รอเวลานะครับไปดูกิจกรรมภายในกันครับ
ครับพี่ๆเพื่อนๆ ส่วนกิจกรรมในงานนั้นก็จะมีรำถวายด้วยนะครับเพื่อ เป็น สิริมงคลหรือรำถวายฉลองกิจกรรมไปด้วยกันครับ
ครับวันนี้ก็นิมิตหมายที่ดีได้ที่เคนนะครับ ประสานเคนนะครับได้มา ช่วยยกนะครับ ช่อฟ้า4ช่อใช่ไหมครับผมช่อด้วยกันอนุโมทนาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี อนุโมทนาร่วมกันนะครับไปดูป้ายของพี่ครับ ยินดีบริการนะครับผม นี่ครับผม
ครับพี่ๆเพื่อนๆไปชมกิจกรรมนางรำสวยๆเพื่อ รำบวงสรวงหรือรำถวายไปด้วยกันนะครับสาธุสาธุ ชมไปด้วยกันนะครับ
เนาะเอาแค่เพลงเดียวก่อนเพราะว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อ เจ้าคณะ
จะเที่ยงแล้วนะก็จะมีนางรำ
กองอำนวยการ เพื่อน
บ้านเราเนี่ยถือว่าดีสุดแล้วพระอาจารย์
ดีสุด
พร้อมปูนนะครับ
ภาคกลางเนี่ยดีสุดแต่สงสารคนอีสาน
ทำไมล่ะ
คนอีสานไม่ค่อยมีความสุขเลย
เดี๋ยวนัดกันก่อนอายเขามันจะยิ่งกระกวนแล้ว
ไม่ต้องอาย คนอีสานเนี่ย9 โมงก็ยังเศร้าอยู่
ส่วนนี้ก็เป็นคณะกรรมการนะครับ
ยังเศร้าอยู่อีกเหรอ
ไปยัน 11 โมงเศร้า
เพื่อ จะ
โอ้โหเศร้านานแท้
ว่า
พอตกบ่าย
ให้ความ
เหรอ
ส่วนครับ
ว่ายังไง
แรงอีกแล้วครับบ่ายโมงแรง
เรื่องการ เอาใหม่ครับเอาใหม่
ว้า
บ่าย 2 โมงแรงมีแต่แรงกับเศร้า
โอ้โหแรงอีกแล้วโอ้โห เหรอ โอ้โห
ไม่น่าอยู่ภาคกลางเราน่าอยู่
เจ้าหน้าที่
ไ
สุดแล้ว
กองอำนวยการนะครับ
อ้แรงไม่เท่าไหร่
ทำไม
ยิ่งน่าสงสารนะตอนดึกๆเราของเราอะไรแค่มืดของเขาอะไรมืดตึบ
เพื่อ ให้ความสะดวก เรื่องการ พี่ๆเพื่อนๆที่
โอ้โห
มืดมาก
เข้ามาทำบุญ
ของเราแค่มืดอย่างเดียวของเขาบอกมืดตึบ
ปัจจัยหรือว่าแลกเปลี่ยน
ค่อยชั่วหน่อยเล่นนัดแนะกันอย่างนี้
คุยเถอะ
ครับส่วนนี้คืออาสนะของสงฆ์นะครับ
บอกวันนี้บอกเลยคนเยอะ เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรครับ
พระนุเถรานุเถระ
มันเล่นกาแฟกันไปเยอะเนี่ยจับไข่ระวังเอาแต่กาแฟกาแฟ
ก็ยังไม่ได้ถึงเวลานะครับพี่ๆเพื่อนๆเวลานั้นก็คือประมาณบ่าย
คนเยอะ
นึกว่าตักไข่ยังมีช่วงเช้า
โอ้โหไม่มีแล้วจ้ะตอนนี้ไข่แม่ครัวทอดหมดแล้ว
13 นาฬิกานะครับโดยประมาณครับ ตอนนี้ก็ทางด้า
ว้า
นะ
น
แม่ครัวทอดหมดแล้ว
พิธีกร
แสดงว่าไข่เหลือ
กิตติมศักดิ์
ไม่เหลือไข่เลยนะ
หรือไวยากรณ์ของวัดนะครับ
ไม่เหลือไข่เลย
เอาวันนี้ก็ต้องบ่อยสักหนึ่งรอบนะเป็นวัน
ตอนนี้ ทางด้าน
มหามงคลยิ่ง
พระอาจารย์นะครับ
นะสำหรับปวงชนชาว
ใช่
กำลังเชิญชวนหรือว่า
ไทย และที่สำคัญที่สุดนะเราได้
บอกข่าวเล่าแจ้ง ให้ทางด้านญาติโยมได้เข้าใจในการพิธีของตนนะครับ
เป็นบุญของ ญาติโยมที่มา
ใช่แล้ว
สาธุสาธุ
จะเป็นบ้านใกล้เรือนเคียงแดนใกล้แดนไกล
ครับ
เขาก็จะต้องเป็นทั้งน้องทั้งพี่แต่จบไม่ทันโอ้โห
ครับเวลานั้นก็ยังมาไม่ถึงนะครับตอนนี้ก็รอเวลานะครับ
เล่นมาแบบนี้ นะ จบไม่ทันเลย
พระนุเถรานุเถราก็รอได้ฉันพระทหารเพลอยู่นะครับผม
นะ
ตอนนี้
ฉันกับ
ครับ
ช่องไหนบ้าง
ไม่รู้3 71 9
อันนี้เขียวบี้แล้วเกินบี้แล้วเกิน นะไปแล้ว
ไปโน้นนะครับวิหาร
นะ เอาพระมาอยู่ในที่วัดไม่มีพระเลย
ชมไปด้วยกันครับ
นะ
จะหยิบทำไมแล้วน้อยๆไหนๆ
โอ้โห ก็เป็นคนรักแม่
เป็นคนรักแม่
รักหมดเลย
รักมากรักน้อยก็ถือว่ารัก
ส่วนด้านบนก็ประมาณนี้นะครับ
อย่าว่าเลยนะ
เพราะฉะนั้น เราก็ต้องรักมากๆแหละ
โบสถ์หรือวิหารหลังนี้ก็ยังไม่ได้เสร็จสิ้นนะครับ
จะไปแจ้งความจับก็ไม่ได้ลูกตัวเอง
ยังขาดปัจจุปัจจัยหลายอย่างที่จะ
นะต้องไปเยี่ยมอีกยังไงก็ให้มันหยิบไปเถอะ
ต้องทนุบำรุงรักษาหรือว่าช่วยกัน
พูดหยอกกับเขาเย้าแย่แม่กันไป
สร้างเพื่อให้
นะอุปถัมภ์หลายวัดเหลือเกิน
สำเร็จลุล่วงไปสู่เป้าหมาย
บุญแข็งแรง
ที่สำเร็จ
แข็งแรงนี่เห็นไหม
แข็งแรง
ก็บอกแล้วว่าใครทำบุญอยู่เนืองๆร่างกายก็จะแข็งแรง
ของการ ก่อสร้างทนุบำรุงนะครับ
ใช่ให้ดูแปะ90แล้วนะ
จะ90
ครับส่วนนี้ก็เป็นนางรำนะครับแต่งตัว
ถ่ายไว้แค่นี้เอาแค่นี้
ไม่จะตะปุกตะกักไปหน่อยเดี๋ยวหักตังค์
สวยทีเดียวนะครับพี่เพื่อนๆหน้าตาสดสวย
ไม่เป็นไร
ดูได้
ทีเดียวนะ
พูดไม่
ว่า
ครับนางรำของเรา
ค่อยชัดก็หักตังค์คำละ50 50
วันนี้มาลำถวายนะครับ
คนที่ทำบุญอยู่เนืองๆเนี่ยดูยายติ๊กเห็นไหม
วัด ทะเลสาบใช่ไหมครับผม
ยังเดินตัวตรงอยู่เลย
วันนี้ยกช่อฟ้าโบสถ์เนาะ
ใช่
เดินตัว
โอ้โหนี่เราทำทั้งหมื่นตรงกว่านี้อีก
ยกช่อฟ้าโบสถ์นะครับเนาะ ยกช่อฟ้าครับ
ก็ไม่ลงเพราะว่าบุญ
โอ้โห
ยกช่อฟ้าโบสถ์
ค้ำไว้
หรอ
ทั้งหมดกี่ช่อครับ
ใช่บุญค้ำบุญค้ำเดินไม่หลังเอียง
เมื่อคืนนี้มาทำบุญกลับบ้านไปนี่เดินตัวปิวเลย
สี่ช่อสี่ช่อนะครับอนุโมทนาร่วมกันนะ
เป็นไง
ตังหมดไป
ครับ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสาธ
นี่คนทำบุญนี่ตอน นี้มาอยู่วัดหมดแล้วนะ มาปิดทองเมื่อคืนนี้มานีุ่หมดแล้ววันนี้
สาธุครับ
มาหมดแล้ว
ตอนที่บ้านไม่มีอะไรแล้วทำบุญหมดแล้วมากินข้าวที่นี่
เป็นการที่ดีเพราะว่าที่บ้านก็ไม่ได้หุงข้าวกันด้วย
นางรำที่สวยทั้งนั้นนะครับอนุโมทนาร่วมกันนะครับ
โอ้โห จะทำได้ไงเอามาทำบุญหมดแล้ว
สาธ
อนุโมทนากับุยายติ๊กด้วยเนาะยายติ๊กช้างกุด
สาธุครับสาธุครับ
คนตระกูลช้างกุดนี่ต้อง
ครับเวลานั้นมาถึงแล้วนะครับพี่ๆเพื่อนๆ พร้อมที่จะยกช่อแรกช่อเอกนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านชมไปด้วยกันนะครับอนุโมทนาร่วมกับหลวงพ่อด้วยครับ พิธีการยกช่อฟ้าวัดทะเลสาบวันนี้ ดำเนินขึ้นแล้วครับเกิดขึ้นแล้วครับอนุโมทนาสาธุสาธุไปกับหลวงพ่อด้วยนะครับสาธุ
ขณะนี้ก็ได้ยกขึ้นแล้วนะครับช่อแรก
สา ธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
ช่อเอกนะครับ ช่อนี้คือช่อเอก สาธุสาธุร่วมกันครับชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
เอาขึ้นตรงไป ตอนนี้ช่อเอกก็ได้ขึ้น หนึ่งช่อก็ตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้เรา
ช่อต่อไปเป็นช่อที่สองนะครับพี่ๆเพื่อนๆอนุโมทนาร่วมกันนะครับสาธุสาธุครับ
ช่อถัดมาก็คือช่อที่สองนะครับผมชมไปด้วยกันครับ
ลงมาแล้วพออีกนิดนึงอีกนิดนึง อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง พอจ้า พอจ้าเอาดูให้ดี ใจเย็นๆไม่ต้องรีบ ผูกให้ดี
ช่อที่สองนะครับพี่เพื่อน
โอเค พร้อมยัง ประทัดมา ต้องรอให้ช่างด้วยนะรอช่างด้วยนะเพราะช่างนี่ก็สำคัญมากเลย นะเพราะว่าต้องทำอะไรให้เรียบร้อยนะเพื่อความสวยงาม จะทำงานก็แล้วเจ้าภาพ
ยังไง
ลืมแล้ว ดูสิเมื่อกี้ยังชมอยู่เลยลืมแล้วแม่ พูดแล้วโมโหเดี๋ยวจะพาถวายกฐินสักล้านหนึ่งเลยนะ
ยังไปบ้าลงยัง บูมหน่อยบูมบูมบูม
ได้อนุโมทนาบุญนะคุณโยมนี่เจ้าภาพจองกฐินแล้วอนุโมทนาบุญสาธุร่วมกันสาธุ เดี๋ยวเราเอาสัก300,000ใช่ไหม
2 ล้าน
เนี่ยคนมีตังค์ยิ้มตรงไหนก็ดูดีทำไมเรายิ้มไม่ดูดีวะ เดี๋ยวไหนเรื่องชมนี่เก่งจริงๆเลย แล้วเราทำไมที่แข็งแรงนะแล้วก็ให้ตัวเราให้ครอบครัวเราให้ลูกๆหลานๆเรานะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเราจะทำกิจการใดๆก็ให้เจริญรุ่งเรืองนะก็อนุโมทนาบุญร่วมกัน
อยู่ด้านโน้นพร้อมแล้วยกมือให้สัญญาณด้วย
ช่างถ้าพร้อมแล้วยกมือด้วยนะ
ผมมองเห็นอยู่
ช่างพร้อมยัง โอ้โยมเดินไม่ได้ดูเลยจับไว้หน่อยช่วยจับไว้หน่อย ยกไว้ยกไว้ สาธุโอ้ตอนนี้ดวงดี หยอกหยอกหยอกนะแต่โยมนั่งก่อนมีเก้าอี้ไหม ถ้าไม่มีไม่ต้องไม่มี
เอาผ่อนความชื้นนิดหนึ่งดูมือช่างด้วย
อันนี้ก็เป็นข้อที่3นะคุณโยมก็ ยิ้มไว้ นะยิ้มไว้
ได
นะ
้
อิ่มบุญ
อิ่มบุญด้วยกัน
นะ หลวงพ่อไม่ต้องพูดเยอะเดี๋ยวค่อยเคลียร์กัน
ทั่วหน้า
มาก็ช้า ทำนิสัยเหมือนผมเลยมาแป๊บนึงแล้วก็
เห็นแล้ว ครับพี่ๆเพื่อนๆ ช่อต่อไปก็เป็นช่อสุดท้ายนะครับผม อนุโมทนาร่วมกันนะครับสาธุสาธุ
ต่อไปนี้ก็จะเป็นข้อสุดท้าย นะมีข่าวดีจะบอก ทำไมหัวเราะจะไม่เล่นนะไม่อยากเห็นโยมนั่งรอ
อ้าว
ข้อสุดท้ายนี้เล่นได้ไหม
ได้
ถ้าเล่นแล้วมีความสุขจะเล่น ข้อสุดท้ายก็เหมือนหวยออกอะโยม
นะ
รางวัลที่หนึ่ง มันจะออกหลังสุด
ใช่
โยมตั้งจิตขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งทุกคนทุกคนเลย
คนละกี่ตัวพระอาจารย์
สาธุ
6 ตัว
เอาแน่นะ
สาธุ
จ้ะแต่ไม่รู้จะถูกที่ใครเพราะหลายคนเหลือเกินน่าจะหลายร้อยล้าน โยมยิ้มแล้วก็สบายใจ
อ่า
นึกอะไรไม่ออกก็เล่นไปก่อนแต่ก็จริงๆนะรางวัลที่หนึ่งจะออกหลังสุดนะช่อสุดท้ายก็เหมือนรางวัลที่หนึ่งเลยโยมพอยกเสร็จโยมก็รวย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 
ใช่ รวย
คุณ
อ่า
ช่อรางวัลที่หนึ่ง
โยมดู
จ้ะ ไม่เล่นจ้ะ ครับ โอเค ระวังเชือกด้วยสำคัญมากเลยผ้าป่าลอยฟ้า
อ่า
หลายตังค์
ใครยังไม่ได้ชัก
เบียร์
เอาลงมาพอดีเลย
ตรงตำแหน่งแล้วหย่อน
ขวาไปนิด ขวาไปนิด ขวาอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง อีกนิดนึง อีกนิดนึง
ขวาใช่ไหม
ขวาจ้ะ ไปทางหลังโบสถ์อีกนิดนึง อีกนิดนึงโอเค แล้วก็ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย
9 โมง 9 โมง
ขึ้นหน่อย ดึงบูมกลับหน่อยนึง พอลงมาค่อยๆลงมาค่อยๆลงมาปลูกให้ดีลูก รางวัลที่หนึ่งนะครับเฮ้ย
นี่นะ
หล่นมาเนี่ยเรียบร้อยเลยถูกโต๊ดไม่เอานะ หยอกโยมหยอกไม่หาก็ไม่กล้าเล่นเลย
<laughs> เล่นหลวงพ่อมีมุก <laughs> หลวงพ่อมีมุกนะครับ หลวงพ่อบอกว่า ช่อสุดท้ายหวยรางวัลที่หนึ่งก็ออกช่อสุดท้ายนี่แหละครับ <laughs> ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสาธุสาธุ ช่อสุดท้ายครับพี่วินเพื่อนอนุโมทนาร่วมกันนะครับสาธุสาธุ
ด้านบนเกี่ยวโยงยึดให้แน่นหนา
เอาโยมนะเดี๋ยวตั้งจิตตั้งใจข้อสุดท้ายให้โยมอธิษฐานนะให้สุขภาพร่างกายของเราแข็งแรงจะทำกิจการใดๆก็ขอให้มีความสุขความเจริญนำเงินทองไหลมาเทมาให้เงินท่วมบ้าน
นอนหน่อยไหม จะนอนหน่อยไหม
มันยกช่อฟ้าขึ้นอุโบสถประทัดดังได้
นอนหน่อยไหม นอนหน่อยไหมมันจะ นอนหน่อยนึง
เอาพร้อม
ครับพี่ๆเพื่อนๆช่อนี้เป็นช่อสุดท้ายนะครับอนุโมทนาร่วมกันครับสาธุสาธุ สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับพิธีการยกช่อฟ้า วัดทะเลสาบนะครับ อนุโมทนาร่วมกันครับ
โยมอย่าเพิ่งลุกนะจ๊ะ อย่าให้เสร็จก่อน เดี๋ยวพระเดชพระคุณหลวงพ่อโยมอย่าเพิ่งลุกนะยังไม่เสร็จนะ เดี๋ยวมีข่าวดีจะบอก ถ้าใครลุกก่อนไม่มีข่าวดีนะ เดี๋ยว ท่านเจ้าภาพนะ เจ้าภาพมานะ แล้วก็โยมอย่าเพิ่งลุกนะโยมนะ
ครับพี่ๆเพื่อนๆครับสำหรับท้ายสุดท้ายคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้า
จะมีข่าวดีจะบอก นะ วันนี้เป็นโอกาสมหามงคลเลยทีเดียว
ไทยจะได้นำคลิปใหม่ๆมาเสิร์ฟให้เส
นะ ตอนนี้ นะ
มอๆครับ
อาตมาจะบอกว่า
ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
สองมือที่พนมไว้ให้ล้วงกระเป๋า
เพื่อเป็นสะพานบุญ
คนละเล็กละน้อย
จะเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ก็ขอให้ปลอดภัยทั้งไปและกลับ
นะเดี๋ยวจะกราบอาราธนานิมนต์ นะพระครูภัทรกาญจนกิจนะท่าน
โชคดีมีชัย สุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจน
บิณฑบาตมาเพื่อ สมทบทุนสร้างอุโบสถใครได้ใส่บาตรหลวงพ่อวัดทะเลสาบ
สาธ
ท่านจะสาปใหุ้เป็นคนรวยภายในวันที่ 31 นี้
สาธุขอล่ำลาไปก่อนครับ ท้ายสุดสุดท้ายนี้ขอคำว่าสวัสดีครับ
อ้าว ต้องรีบนะโยม
ผมไปแล้วครับบ๊ายบาย
นิมนต์หลวงพ่อ
ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ
ตอนนี้หลวงพ่อ เรียกวัดหลวงพ่อ
พี่ๆเพื่อนๆครับ